ครับวันนี้ก็อยู่ที่พระพาชัยอีกนะครับก็เลยมาดู พี ซี สองร้อยขีดสามให้เสียทั้งนี้ด้วยนะครับ จากคันโน้นเพราะว่า หัวหน้าบอกว่าเพิ่งทำปั๊มมาใหม่ก็เลยมาช่วยดูว่ามันทำไมไม่แรง มาถึงก็เห็นเลยนะครับนี่ไอตัวตั้ง servo เนี่ย คลายออกสุดซะแล้ว นะครับทั้งสองงานนั่นน่ะ ก็เลยถามไปถามมาก็ยังไม่ชัดเจนในเรื่องที่นี่ servo ทำหรือเปล่านะครับ เห็นเสียบอกว่าไส้เปลี่ยนหมดแล้วนะครับหัวหน้า
เปลี่ยนหมดเลยครับ
<laughs> เปลี่ยนหมดไปเสียห้าหมื่นแล้วกันนะ
ห้าหมื่นกว่าบาทอ่ะ
เออเอาห้าหมื่นกว่าบาทแล้วก็ พยาหารก็เลยมาเช็คนี่ตัวนี้ไม่มีปัญหาครับนี่ก็เพิ่งเปลี่ยนดูแล้วเปลี่ยนใหม่ๆเลย pressure ได้ เร่งเบาห้าร้อย แต่แรงดันสูงเนี่ยไม่ได้แล้วล่ะครับ แรงดันสูงลูกในนี่ฮะ ลูกในนี่ตัดที่สามพันนะครับวิ่งขึ้นห้าพันแล้ววงลงมาที่สาม แล้วก็เสียงปั๊มก็ดังแวดแวด ไอ้ลูกนี้พอได้ห้าพันก็สงสัยก็เลยสลับ main ดูแล้วนะครับ main รูนตัดที่สามพันเหมือนเดิม ก็ไม่ต้องสงสัยแล้วแสดงว่าเปิดที่ปั๊มแล้วล่ะครับ นี่ไอ้ปั๊มลูกในเนี่ย ดูแล้วอาการทรงนี้ถ้าเปลี่ยนไส้มาก็ จะต้องแก้ไขก็ตรงนี้แหละครับต้องทำ servo ใหม่ นะฮะเพราะว่าไอ้ตัว ปัญหาของรุ่นสามรุ่นห้าเราก็มีที่เดียวนี่แหละครับ อืม servo <laughs> รุ่นสามรุ่นห้าก็คือต้องทำ servo เนาะถึงจะทำ ควบคุมอย่างอื่นได้ เออเอาโอเคคันนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวให้ จากการ ปรึกษาหารือกับช่างคนที่ทำคนก่อนแล้วกัน ว่าจะแก้ไขยังไงนะครับ ถ้าเป็นพ่อหารก็ส่งไปโน่นละ <laughs> ให้ช่างธงที่ กรุงเทพทำให้แล้วกัน รุ่นนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะเป็นคันชักคันส่ง โอเคเข้าใจตามเหตุการณ์ แล้วก็จะปรึกษาอีกทีเนาะจะส่งอันนี้ไปแก้ไขใหม่จะได้ทำงานได้ถ้าส่งนี้ทำงานไม่ได้เลยครับ เชื่อลูกในก็น้อยเหลือเกิน ลูกนอกถ้าจูน เบอร์สิบสามออกสุดก็โหลด ไม่จูนก็ช้า โอเคโอเค แล้วก็จะปิดเบรกกันตรงนี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเดี๋ยวเจอกับพระจหารอีกคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม